สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับปานคนอีกเนาะ มาพบกับปานคนอ้วนอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาอีกแล้ว ตาปาน เจ้าหาหยังมานี่ มันจะคือต้นเฟิร์นได้นี่ ที่เจ้าเอามานี่ ต้นเฟิร์นอยู่ไสก็มีอยู่ มันมานำผักตบก็มีพี่น้อง ตาปานเจ้าไปเอามาอยู่ตามริมหนองหานก็มีแม่นบ่ ต้นเฟิร์นอันนี้ แต่ว่าใบมันคือน้อยเนาะ ไปตลาด ไปตลาดนั่นแหละ ไปตลาดครับ ก็เลยว่ายาย เรามีต้นไม้มงคลหลายยายอันนี้ เราก็เลยเอามาขาย ปานไปเลาะเบิ่งกันนะ ยายเราสิมีต้นไม้หยังอยู่บ่ มาพอได้เอามาให้รีวิวท่านผู้ชม แล้วก็ติดตามปานคนอ้วนได้เบิ่งเนาะ ถามลาวยาย ต้นอันนี้คือต้นเฟิร์นเนาะ ต้นเฟิร์นเนี่ยมันมีหลายชนิดหลายประเภทได้ อันต้นเฟิร์นน้อยๆ อันนี้ นี่ มันต้นเฟิร์นบอนไซบ่ยาย คักแท้นี่ คักแท้นี่ เราเอามาสองต้นครับ เราเอามาสองกระถางเนาะ ปานก็เอากระถางหนึ่งครับ เอากระถางหนึ่ง กระถางหนึ่งก็เอาไว้ให้คนอื่นซื้อแหน่ ปานก็แค่เอามารีวิวครับ ถามลาวว่าต้นเฟิร์นหยังอันนี้ บ่จักลาวเว้า ฮู้แต่ว่าเป็นต้นเฟิร์น เป็นไม้มงคล คักๆ หลานเอ้ย ซื้อไปโลด ไปปลูกโลด ปานก็เลยว่า เอากระถางหนึ่งยาย สิเอาไปรีวิวได้ เอาไปรีวิวบอกเพิ่น รีวิว รีวิวครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ เบิ่งโน่นนี่ นี่ ง่านี่ครับ พอมันเป็นง่าสูงๆ ขึ้นมาแล้วมันสิแตกออก เป็นกิ่งออกนะ บ่แม่นเป็นยาวรวดได้ บ่แม่นยาวรวดได้นะครับ เป็นกิ่งแตกแขนงออก เห็นบ่นี่ นี่เห็น เป็นง่าม เป็นง่ามออกเนาะ บ่คือเฟิร์นต้นใหญ่ๆ นะ มันสิเป็นเดี่ยวๆ ออก แม่นบ่ท่านผู้ชม เป็นเดี่ยวๆ ออก แม่นหยังอันนี้ อย่าเว้าได้เป็นดอกเนาะ เป็นดอกบ่นี่ เบิ่งดูนี่ เห็นบ่ น้อยๆ ขาวๆ อันนี้ มันก็เลยว่า เราเว้าเป็นไม้มงคลได้ เป็นเฟิร์นมงคล และก็ธรรมชาติของต้นเฟิร์นนี่เนาะ มันก็สิเป็นคุณลักษณะของมันนี่ก็คือเป็นไม้ที่ประดับอยู่ในห้องในฮับนะครับ สร้างบรรยากาศให้บริสุทธิ์ ฟอก ว่าง่ายๆ ไปฟอกอากาศ ให้ดูดซับสารพิษที่อยู่ในห้องในฮับนะครับเนาะ ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์นะครับ สำหรับอยู่ในโรงแรม อยู่ในรีสอร์ท หรือว่าอยู่ในบ้านพักเฮานี่แหละ ใส่กระทงกระถางน้อยๆ โชว์จัดสวนสวยงาม เสริมดวงเสริมลาภได้ บางคนที่ฮู้ว่ามันเป็นไม้มงคลนี่ แต่บางคนก็ฮู้แค่ว่าเฟิร์นนี่ มันมีความสวยงาม แต่ถ้าหากมันไผเห็นแล้วนี่ก็สิแวบเหลียวเบิ่ง อย่างน้อยก็เลือดเบิ่งก็ต้องฮู้แหละ ว่ามันเป็นไม้ที่งามประดับอยู่ในห้องในฮับ เวลาที่มานั่งรอแขกอยู่ในมันหยังเกาะ เขาเรียกว่าอันห้องรอแขกมานั่งรออยู่หน้าไอ้เคาน์เตอร์โรงแรมน่ะ ก็สิมีอยู่ในกระถางนั่ง มีฮูปตุ๊กตงตุ๊กตา หรือว่ามีน้ำพงน้ำพุนี่ ถ้าเอาอันนี้ไปโชว์ไว้ มันก็สิโดดเด่นได้ โดดเด่น งาม สวยงามเนาะ แล้วถ้ามันมี เฟิร์นนี่มันขึ้นได้ตามอากาศชื้นแม่นบ่ ชื้นอยู่ในเงือบหินเงือบหยังไหนที่เฮาเห็นอยู่ในโทรทงโทรทัศน์แม่นบ่ อยู่ในเงือบหิน บรรยากาศชื้นๆ จักหน่อยนะ ร่มรื่น ร่มรื่น รำไร รำไรได๋ เพิ่นนี่ ธรรมชาติของเพิ่นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วกะพี่น้องที่เล่นพวกต้นเฟิร์น โดยเฉพาะเฟิร์นไม้มงคลนี่ แต่ว่าปานบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นเฟิร์น มันสิมีหลายพันธุ์หลายเผ่าพันธุ์เนาะ เฟิร์นเนาะ เหตุใดจึงว่าจั่งซั้น เพราะว่าปานเอามาแล้วก็มาเสิร์ชเบิ่งในเน็ต เสิร์ชเข้าไป เฟิร์นใบเล็กๆ วันซั่นหวา เฟิร์นใบเล็กๆ กดจึ้งเข้าไป ป้า พี่น้องเอ้ย จักมันจักเท่าใดชนิดบาดนี้ เลื่อนพรึบไป เฟิร์นตัวนั้นก็ใบบักใหญ่ยาวๆ ขลาด เลื่อนไปพรึบอีกก็เป็นเฟิร์นใบยาวๆ บางคนก็ว่าจนท่วมฮอดหัวก็มี ใบเฟิร์นเพิ่นน่ะ <laughs> เอ้ย โอ้ย สิเห็นอยู่บ่น้อ อันต้นเฟิร์นใบน้อยๆ อันนี้ ค้นแล้วค้นอีก เอา เฟิร์นไม้มงคล บัดนี้พิมพ์เข้าไปใหม่ กดพรึ้ง ค้นหาเนาะ ค้นหา อันที่เป็นกลมๆ จะคือไม้วีนั่นแหละ ค้นหานะครับ ซึมเข้าไป เป็นเฟิร์นชนิดนั่นชนิดนี้ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นใบใหญ่ๆ ครับ ยาวๆ แต่ว่าเฟิร์นชนิดนี้ เมื่อยค้นเมื่อยหาครับพี่น้อง บ่เจอ ป๊าดโธ่ ก็เลยว่า โอ๊ย เอาจังซี่ซะ เฮาสิมารีวิวแล้วก็พูดให้ท่านผู้ชมว่า แม่นไผฮู้จักเฟิร์นชนิดนี้ เขาเรียกว่ามันบ่แม่นเฟิร์นบ่ หรือใดๆ ถ้าหากว่าปานคนอ้วนว่ามันบ่แม่นเฟิร์นได้แต่ปานต้นอันนี้ฮะ มันเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง แต่ว่าอาจสิเป็นในตระกูลเฟิร์นนั่นแหละเนาะ ก็มาเล่าสู่ให้ปานฟังแหน่ว่ามันเป็นกกหยัง มันเป็นกกหยังกันแน่นะครับ แต่ว่าคล้ายๆ เฟิร์นนี่ เห็นบ่นี่ ใบ แล้วก็มีใบเป็นคู่เนาะ คู่ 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 คู่ขึ้นไปจนสุด แล้วก็ช่วงที่จะสุดนี่ก็สิมีแขนงแตกออกเนาะ นี่เห็นบ่ แขนงเป็นกิ่งแตกออกสามง่าบ้าง สองง่าบ้างนะครับเนาะ ซึ่งมันก็แปลก แต่ถ้าเป็นเฟิร์นนี่ มันสิมีเป็นใบเดี่ยวขึ้นไปเลย แล้วก็จบในใบเดี่ยวอันนั้นนะครับ มีใบ แต่ถ้าบ่แม่นต้นเฟิร์นเด้อกะปานคนอ้วนก็ขออภัยหลายๆ เพราะว่าเมื่อยค้นหาพี่น้องเอ้ย มันบ่เจอชื่อของมันนะ มันสิแม่นอยู่ในประเทศไทยเฮาบ่ หรือว่าเป็นเฟิร์นอยู่ต่างประเทศ แล้วแหละคนไทยเฮาก็ หรือว่าอยู่ในเฟิร์นในไทยเฮาบ่ หรืออาจสิบ่แม่นต้นเฟิร์นเนาะ ก็ได้ครับ ก็ลองมาแชร์กัน ถ้าแม่นไผฮู้จักก็มาบอกให้ฮู้จักแหน่เด้อจ้า แม่นผู้ใดที่ฮู้จักก็ดี มาบอกปานคนอ้วนเนี่ย เดี๋ยวสิได้พิมพ์ชื่อเข้าไปเนาะ ก็เป็นพระคุณอย่างมากสำหรับผู้ที่ฮู้จักชื่อของมันว่า ตาปาน ต้นอันนี้เนี่ยก็คือต้นอันนี้นะคะ มันเป็นไม้มงคลนะ ประดับบ้านสวยงาม ฟอกอากาศ มีคุณสมบัตินะครับ เป็นไม้แบบนี้แบบนี้ เอามาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ฟังนะครับ เป็นการเพื่อเอาแบ่งปันความรู้ได้นะครับ พิมพ์ลงมาจักหน่อยแน่ ปานคนอ้วนก็สิได้ฮู้ ถามยายลาวบ่ฮู้แล้วว่าเป็น แต่ว่าจะเป็นตระกูลเฟิร์น แล้วก็เป็นไม้มงคล หลานเอาไปโลด เอาไปโลดเนาะ มีประโยชน์ มีประโยชน์ คักคักงามเลย บ่ลุบ บ่ลุบ แล้วว่าซื้อไปโลดเนาะ เอา สำหรับพี่น้องป้องปายที่ติดตามปานคนอ้วน เว้าอันลายยายห่างไป น้ำลายเว้ามั่วไปหรือเปล่า ตาปานเอ้ย เจ้าอย่ามั่ว ก็บ่เป็นหยังกับขออภัยเนาะ สำหรับพี่น้อง เพราะว่าปานก็บ่ฮู้ ก็เลยมารีวิวนี่แหละ มันงาม มันงาม อันตัวใดที่รีวิวเสร็จแล้วก็สิเอาไปอยู่ตามที่เพิ่นเหมาะสมได้ เพิ่นว่าตัวใดที่มันอยู่ในชุ่มชื้น ชุ่มชื้นที่บ่แดดปานใดก็สิเอาไปหลบๆ แดดๆ ลำไรลำไรเนาะ ตามคุณสมบัติที่เพิ่นต้องการอยู่ เอา สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สำหรับพี่น้องที่ชอบเฟิร์นนะ ไม้มงคลก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ได้แก้วแหวนมณีโชติ โชคหมาน โชคหมาน ร่ำรวย ร่ำรวย เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม